สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่วัดป่าศรีวิไล อำเภอบางบุญนาคจังหวัด พิจิตรนะครับ วัดป่าแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นสัปปายะสัปปายะนะครับ เหมาะสมกับที่จะมานั่งปฏิบัติธรรม เจริญภาวนานะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับ พระอาจารย์โก้หลวงพี่โก้ที่มีชื่อว่าพระโมคคัลลานะนะครับ จะมาสนทนาธรรมครั้งหนึ่งกับท่านด้วยนะครับแต่สิ่งที่ผมสนใจมากกว่านั้นคือ มีสามเณรรูปหนึ่งนะครับที่เคยบวชเป็นสามเณรทุกนี้นะครับตอนนี้บวชเป็นพระอยู่ที่ อุบลราชธานีนะครับ พระอาจารย์โก้เนี่ยนะครับ มีเรื่องเล่าของพระเณรรูปนี้นะครับว่าท่านเคยไปที่ เมืองบางบทเมืองคนทันมาแล้วก็ หยิบของที่นั่นมา จนกลายเป็นสำนักแห่งนี้นะครับมีความเกี่ยวโยงกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพระอาจารย์โก้นะครับคลิปผมกับพระอาจารย์โก้ไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ กราบนมัสการครับพระโมคคัลลานะ
อ่า อาเจริญพรพระอาจารย์
ผมเรียกอย่างนี้ไม่ไม่ผิดนะครับเพราะมีพระโมคคัลลานะมีพระอานนท์มีพระพรหมพระอินทร์
ใช่
ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะเป็นแค่ชื่อ
แค่ชื่อ
ครับผมพระอาจารย์
อ่า
เข้าเรื่องเลย
อืม
ตอนตอนตอนนั้นตอนในอดีตนี่มีพระอาจารย์เคยได้ยินเรื่องเมืองบางบทเมืองเรียกได้ยินมา
เคย เคยตั้งแต่เด็กๆอ่าโยมพ่อโยมแม่ตอนเราเด็กๆเราก็พูดเรื่องผีบางบทนะ
ครับ ผีบางบท
ผีบางคนเอาผี
คนทันคนบางบท
ผีผีที่ว่าเอาคนไปซ่อนมันก็มี
ครับ
ที่แถวอีสานจะมีนะเขาบอกว่าระวังเนอะเล่นเล่นซ่อนหาตอนคืนแต่ว่าผีจะเอาไปเสื่องเอาไปซ่อนอย่างนั้นนะ
ครับ
เอาบางทีก็มีแถวแถวว่าหมู่บ้านว่าคนหายไปสองสามวันเนี่ยบอกว่าเขาไปอยู่กับเมียกับลูกเขาอยู่ในอีกเมืองหนึ่งนะ
อ่า
เราได้ยินตอนเด็กๆอยู่ตอนเรื่องเล่าเราก็ยังไม่เชื่อก็ก็เรื่องเป็นนิทานปรัมปราหลอกเด็กไปมันอย่างนั้นนะ
นี่เป็นเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่าของคนอีสานครับ ครับ
แต่พอเราทีนี้มามาบวช ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับที่ที่วัดป่าแล้วก็ที่อุบลแล้วก็มาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าศรีวิไลนะครับ
ครับ ครับ
ปีห้าหนึ่ง ทีนี้ก็ปฏิบัติไปไปพอปีห้าสามนะครับห้าสามห้าหนึ่งนี้เรารู้จักตอนนั้น ตอนนั้นพระอาจารย์เลมโบอาจารย์บรรจง อาจารย์อาจารย์ อาจาระสัมปันโนนะครับอาจารย์ฉายาท่านตอนนั้นท่าน
ครับ
ท่านเป็นเป็นเด็กอยู่ยังไม่บวช
ชื่อแลมโบ้
ชื่อแลมโบ้เขาจะมาถึงเรียกแลมโบ้ก็ทำงานเก่ง
อ่า
ทำงานตอน
ทำงานงานเก่ง
เย่นางงานเก่งเก่งเขาก็เลยเขาก็เลยเขาเลยเรียกว่าแลมโบ้
อดทน แลมเป็นเนน
อ่าเป็นเรียกตอนตอนนั้นเป็นเนนเป็นเนนเขาเรียกเนนแลมโบ้แลมโบ้
ครับผม
พอปีห้า ห้าสอง อ่าก็ได้มีการเปิดด่านสมรภูมิคือด่านช้างป่า
อ่า
อ่าตอนนั้นก็ให้ไปนั่งนั่งกับช้างป่าตอนกลางคืน
ก็คือมาฝึกปฏิบัติธรรม
โดย ฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานก่อน
ครับ
ทีนี้เนมเนมโบ้นี่มาฝึกกรรมฐานก่อนตามขั้นตอนของมนแล้ว
ครับ
ก็ได้ไปได้ไปนั่งตอนนั้นมีการเปิดเปิดด่านในการให้ไปนั่งกับช้างป่าโดยใช้ ความกลัวตายเป็นอารมณ์กรรมฐาน
ครับ
อันนั้นแรมโบ้ก็ได้ไปกับพระพระญาติของเขาท่านอาจารย์เติบนะครับ
ครับ
ที่กาญจนบุรีตอนนั้นเราก็เปิดเปิดด่านช้างอยู่ที่กาญจนบุรี
ไปไปอันนี้ไปฝึกที่ด่านช้าง
ไปเปิดที่นั่น
ที่กาญจนบุรี
อ่าที่ให้ไปคนไปนั่งกับช้าง
อ่า
โดยใช้ใต้ต้นกล้วยต้นกล้วยวางไว้ให้คนไปนั่งกับที่จุดตามแต่ละจุด
เดี๋ยวช้างมาแน่นอน
ตอน ช้างก็จะมาบางทีก็มาบางวันก็ไม่มาก็แล้วแต่รอบเขา
ครับ
เหมือนกันไม่เธอบางทีบุญเราไม่ไม่ถึง บารมีเราไม่พร้อมก็ไม่มา
ครับ
อ่าคุณมีเงินร้อยล้านพันล้านไปจ้างให้ช้างมาก็ไม่มา
ครับ
ช้างป่านะครับ
ครับ
แต่ถ้าคุณมีคุณธรรมที่เขาให้แล้วก็มา
ครับ
ทีนี้เนสามเณรเลมโบ้นี่ก็ไปฝึกพอได้ด่านช้างแล้วก็กลับกลับมาพอปี
นี่สามเณรแลมโบ้นี่ได้ผ่านด่านช้าง
ผ่านแล้วผ่านด่านช้างแล้วนั่งนั่งร้อนให้
คือ ตั้งตัวว่านั่งไม่ให้ให้ไม่ให้กลัวช้าง
กลัวให้กลัวที่สุด
ให้กลัวที่สุด
กลัวกลัวจนนั่งนั่งร้องไห้
ครับ
ร้องไห้ช้างอยู่ตลอดจนร้องไห้จนผ่านกลับมาหาหลวงพ่อสายฝนพระอาจารย์สายฝนก็
ครับ
ก็บอกว่าผ่านทีนี้ปีห้าสามเขาก็อยากธุดงค์
อ่า
ที่มาของที่จะเกิดเมืองคนทับคนทันนะครับ
ครับ
ธุดงค์กับ สามเณรแต่ก่อนอดีตเนาะสามเณรสามเณรซี
ครับ
ซึ่งแต่ก่อนเป็น ศาสนาอิสลามนะครับ
อ่า
มากับแฟนนะมาดูแฟนปฏิบัติกรรมฐาน
อ่า ครับ
มาดูแล้วก็ แฟนเลยชวนนั่งก็เลยนั่ง
อ่า อืม
ก็ที่เป็นนักศาสนาอิสลามนะครับ
ครับ
เพราะนั้นแล้วมันผ่านกรรมฐานแล้วก็ไปนั่งต่อทีนี้ก็เปลี่ยนกลับไปก็เปลี่ยนศาสนา
ครับ
บวชเลยเอามะกับปะบอกว่าถ้าบวช ไม่ตัดพ่อดักลูกกันเลยยอม
อ่า อ่า
มาบวชเนรก็บวชเนรเลยเปลี่ยนศาสนาเลย
ตอนนี้ยังเป็นพระอยู่ไหม
ไม่ไม่รู้หายไปไหนแล้วนะ
ครับ
ตอนนั้นแต่เขามาบวชอยู่เป็นพระรู้ว่าเป็นพระอยู่พรรษาหนึ่ง
ครับ
แต่เขาเขาธุดงค์ไปปีห้าห้าสามเขาธุดงค์ไปด้วยกันไปขอนแก่นก็มีพระเป็นอีกรูปหนึ่งเณรสองพระหนึ่งไปถึงขอนแก่นอำเภอพลมั่งแถวแนวนั้นแหละ
ไปด้วยกัน ครับ
ไปถึงเขาบอกว่ามันค่ำเงินก็หมด ก็เหมาะก็เลยว่าไปกลางกฎดีกว่ากลางข้างข้างทางถนนใหญ่นี่เดี๋ยวรถมันเสียงดังก็เข้าไปข้างในแต่พระไม่ไปพระกลัวแล้วเณรก็เข้าไปข้างในพอเข้าไปกลางปุ๊บเราก็เห็นแสง เท่ากงล้อนะ
อ่า
กงล้อเกวียนใหญ่ๆที่ก็เอ้า นี่ไงที่อาจารย์ไสฝนต้องบอกว่า ดวงคุณธรรม
อ่า
มันพอเขาเขาวิ่งตามไปไปปุ๊บ
ก็ก็ในอาศัยความเป็นเณร
ตอนเป็นเณรก็วิ่งตามไป
อ่า
เห็นแสงไอ้ตัวนั้นแหละมันหายเข้าไปในต้นไม้ ต้นไทรใหญ่นะ
ครับ
หายเข้าไปในเขาก็ปักกดตรงนั้น
อ่าปรากฏที่หน้านั้นเลย
ที่นั่นตรงนั้นแหละมันหายเข้าไปในต้นไทรน่ะ
อ่า
เขาก็ไม่รู้หรอกเขาก็ปักกดตรงนั้นทีนี้ พอตื่นขึ้นมาทีนี้ไม่ได้อยู่ต้นไทรต้นโพนะไปอยู่ในถ้ำตั้งใหญ่
คือเขาปักกดตรง
ตรงต้นไทร
ต้นไทรต้นนั้นที่แสนอาหารเขาปัก
แสงเข้าให้เข้าไปน่ะ
บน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 ภพภูมิเราเนี่ยนะ
ไม่ใช่คนมนุษย์ของมนุษย์เราเนี่ย
อ่า อ่าครับผม
แต่พอตอนตื่นทีนี้
ตอนปักเนี่ยเป็นปักอยู่บน
เป็นเป็นต้นโพ
เป็นต้นโพ
พื้นต้นโพใต้ต้นโพเนี่ย
ครับ
แต่พอนอนตื่นขึ้นมาไปอยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำใหญ่มากเลยสีทองมีทั้งหมด
อ่า อ่า ครับผม
แต่จะมีอยู่ คร่าวๆนะอันนี้ก็อาจจะจำเดือนๆนะก็
นี่ ไปไปกันสองสองคน
ไปสองเขากดเกิดตามไปหมดบาทเบิดไปได้หมดไปตัวตัวเป็นๆนะไม่ใช่ว่าถอดจิตไปนะ
ครับผม
ตัวเป็นๆเข้าไปในเมืองเขาเลย
ครับ
เหมือนกับว่าหลงมิติเข้าไปในนั้นนะ
ครับ
เอาไปปุ๊บแล้วก็อันนี้ก็ฟังจากเขาพูดนะเขาก็คุ้นมาแล้วก็เขาจะกลัวไง มาได้ไงเขาว่าอยู่ใต้ต้นโพแล้วก็มาอยู่ในถ้ำ
ครับ
พอมองไปไปเห็น พระองค์เป็นคนนะผมยาวเขาก็นึกว่าเป็นเสือสมิงเขาก็จะวิ่งหนีออกมา
ครับ
ไอ้หลวงปู่แล้วก็หายตัวมาอยู่ข้างหน้าจะไปไหนรออยู่นานแล้ว
อ่า
รออยู่นานแล้วพวกเจ้าหนีไปเกิด ปู่นานอยู่รออยู่นานแล้วก็
อ่า
พวกนี้ก็ดูไปสักพักเอาเมื่อมือลูบยังไงนะผมก็สั้นกลายเป็นพระ
อ่า
ก็เลยรู้ว่าเป็นพระก็กราบกันก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยชื่อหลวงปู่ละคัง เป็นอาจารย์เนี่ยพวกนี้พวกเลโบกับอาจารย์เลโบกับเอซีเนี่ยพวกนี้เป็นลูกเจ้าเมือง
อ่า
แล้วหนีมาบุกหนีมาหนีมาเกิด
อ่าหนีมาเมืองมนุษย์
เมื่อมนุษย์มาเกิดมาเกิดแล้วก็มาบวชเป็นเณรรอตั้งนานแล้วตอนนั้นปู่ละคังนั้นอายุสามร้อยปีแล้ว
ครับ มา ครับ
อะไรปีแล้วรอตั้งนานแล้วก็มาให้มาฝึกวิชาที่นั้น
อ่า
ช่วงฝึกวิชานั้น เขาก็โทรศัพท์เข้ามาหาเรา เขาจับก็ว่าเอ้าเบอร์โทรเลโบ โทรจากไหนนี่ ผมหลงเมืองผมเข้าไปในเมืองเขาเมืองคนทับคนทันแล้วทุกนึกว่าพูดเล่น
อ่า
เราก็นึกว่าพูดเล่นไปล้อล้อหยอกกันหรือเปล่า
เออ บอกว่า
จริงจริงจริงๆผม
บอกว่าอยู่เมืองคนทัน
ใช่คือเมืองคนถ้ำมันคืออะไรเมืองบางบทแต่ใครเมืองบางบทเดี๋ยวนี้อยู่ในถ้ำ ผมกลางคนก็พูดให้ฟังหมดพอเรารับโทรศัพท์เออก็เราไป ไปไปรายงานหลวงพ่อชัยฝนอาจารย์ชัยฝนให้ฟัง ว่าตอนนั้นก็เช็คเอามันเข้าไปในเมืองนี่
อ่า
<laughs> คุยกันไปคุยมาอยู่ในเมือง เราก็เป็นคนที่ว่าประเทศสนใจ เรื่องเมืองคนทับคนทันมันมีโทรศัพท์หรือไงครับว่ามีคลื่นโทรศัพท์หรือไง
อ่าอ่า อ่า
พอเราไปหาข้อมูลอยู่ใน ใน Google ก็บอกว่าครูบาอาจารย์ที่เข้าไปว่าคลื่นโทรศัพท์มันเข้าไปแทรกได้หมด
อ่า
ถ้าตรงไหนมีอากาศตรงนี้เข้าไปได้หมด
ครับ
ถึงมีมิติอากาศมันจะไม่ไม่ไม่มีไม่มีขีดจำกัดเข้าไปได้
ครับครับ
อันนั้นก็ตัดไปไอ้เรื่องคือเคลื่อนทุนคลื่นโทรศัพท์เราตัดไป ไอ้ตัวชาร์จแบตที่เราสิแบตหมดแล้วจะไปชาร์จที่ไหนเราก็ถามเราคนชอบสักเลยเอาแบตหมดเลยมันจะมีคนหนึ่งสามารถเข้าเมืองออกเมืองได้เข้าไปเมืองคนรับคนนั้นก็ได้พอเข้ามาในเมืองมนุษย์ก็ได้ก็ฝากเขามาชาร์จตอนนั้น
อ่า อ่าอ่า เอ้า
เออคนนั้นเข้าออกได้นะ
เฮ้ย
เออ
เราต้องไปหาไอ้คนนั้น
ไอ้คนนั้นไม่ไม่รู้ว่าจะเป็น
ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ไม่รู้มันเป็นใคร
แต่มันเข้าออกสองเมืองได้
เข้าออกได้อ่าคนนั้นเข้าออกได้ แล้วที่นี่พอเขาฝึกได้วันแรกเขาให้ฝึกไปนั่งนั่งในถ้ำ ถ้ำก็จะปิดไว้นั่งทับจน
เนนแลมโบ้เนี่ยเป็นคนฝึกปฏิบัติอยู่ข้างนอกนี่อยู่แล้วไปที่นั้นก็ก็ไปฝึกต่อ
ก็ ต้องไปฝึกต่อไปฝึกหลวงปู่ก็จะถามว่าไปผ่านกรรมฐานมาจากไหน
กับ อ่า
อาจารย์สายฝนอาจารย์สายฝนสอนอะไรบ้างผ่านกรรมฐานหรือยังก็ถามกันไปทางกันมาเออฝึกถึงขั้นไหนแล้วต่อไปก็ฝึกขั้นต่อไปในเมืองเขา
ครับ
ให้ฝึกให้นั่งในถ้ำให้นั่งงูยุงยุงกัด ให้ยุงกัดอ่ะให้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
นั่งในนั้นจะลุกก็ลุกไม่ได้เหมือนอะไรมาทับเรานะปวดก็อยู่นั่นแหละจนผ่านแล้วถ้ำก็เปิดออกเองนะบอกออกมาก็มาเห็น
ครับ อ่า
พวกกวางพวกอะไรช้างก็เดินอยู่หน้าถ้ำแบบนี้
ครับ
ไม่เขาเขาเราคิดยังไงกวางมันคิดมาเราก็คุยคุยกันได้ในจิต
ครับ
เขาว่าอย่างนั้น พอที่นี่พอผ่านแล้วหลวงปู่ก็จะพาไปบิณฑบาต
อ่า
มองไปอย่างนี้เขาบอกเขาบอกว่ามองไปอย่างนี้จะไม่เห็นบ้านคนเลยจะมีพระพระพระพุทธรูปเป็นแก้ว
อ่า
ตั้งอยู่ข้างหลังพ่อหลวงปู่ว่าให้หันหลังหันหลังให้หมู่ให้ให้ให้หมู่บ้านแล้วหันหน้ามาทางพระพุทธรูปแก้ว หันมาหันมาปุ๊บก็อธิษฐานจิตพอหันมาอีกทีหนึ่งก็คนนี่ใส่ชุดขาวดินเต็มเลย
อ่า
แต่เท้าไม่ติดดิน นี่เท้าสังเกตได้ว่าเท้าไม่ติดดินแล้วพวกนั้นก็ไม่กล้าไม่กล้าถามเขาแล้วก็ใส่ข้าวนี่ไม่ไม่ขาวเกินไปไม่เหลืองเลยออกออกกินกินคล้ายๆกินมะลิ
อ่าหลวงพี่เอาแลมโบ้ก็เอาบาตรที่ตัวเองพกไปเนี่ย
บาทพกไปนี่แหละไปบิณฑบาตกับเขา
ไปบิณฑบาตในเมืองบางบท
ใช่ใช่
โอ้หลวงพี่แลมโบ้นี่ได้กินข้าวของคน
ได้กินข้าวเมืองคนทั้งมันทันด้วย
อ่า
แล้วกลิ่นมันจะกินคล้ายๆมะลิเขาบอก
อ่า
ดอกมะลินี่แบบนั้นเลย
หอม ได้กินข้าวหอมมะลิ
ข้าวคล้ายๆไม่ใช่กินกินเนี่ยจะมาออกสีเหลืองๆนิดนึงคล้ายๆข้าวกล้อง
ครับ ครับ
เขาบอกว่าคล้ายๆแบบนั้นแล้วข้าวกินเข้าไปนี่กินอิ่มชุ่มกินมีกำลัง
อ่า
และข้าวที่เหลือในบาตรไม่ต้องล้างหายไปเอง เขาบอกงี้
อันนี้อันนี้ต่อละคุยโทรคุยกันหรือยังไง
โทรคุยกันเขาเล่าให้ฟัง
อ่า
เดี๋ยวนี้ฝึกแล้วต่อไปก็ฝึกเพ่งเพ่งน้ำไปยืนดูน้ำหลวงปู่ก็ให้ยืนอยู่นั่นดูดูจน ได้มีเสียงพานก็บอกว่าผ่านแล้วนี่ ผ่านแล้วก็คือว่าให้จิตนิ่งนิ่งเหมือนน้ำน้ำนี่น้ำไหลอยู่แต่จิตเราต้องนิ่ง
ครับ
ไม่ไหลตามหลวงปู่ให้ดูอย่างนั้นก็แล้วก็ผ่านทีละขั้นเขาจะโทรมาหา บอกอาจารย์ผมฝึกถึงขั้นนี้นะต่อไปเป็นขั้นเพ่งเทียนแล้วเราจะบอกแล้วก็จะมารายงานหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะเล่าไม่ ญาติโยมที่นั่งทานข้าวตอนเช้าพระเณรก็จะฟังหลวงพ่อเราเป็นสื่อกลางนี่ได้ฝึกถึงไหนแล้วแล้วโม่ฝึกถึงไหนแล้ว
ว่าลก อ่า ครับ
ก็บอกหลวงพ่อก็จะอธิบายที่วันนี้นี่คือมีอาจารย์ของท่านน่ะหลวงพ่อใช้ผลเข้าไปแล้ว
อ่า
คนเขาเข้าไปแล้วเขาก็เหมือนกันพูดกันไปฝึกออกมาเนี่ยคล้ายๆกันกับแลมโบ้
ครับ ครับ
แต่ยังไม่มีพยานไง เออหลวงพ่อใช้ผลพูดฝ่ายเดียวเดี๋ยวก็ไม่มีพยานทีนี้แลมโบ้นี่เข้าไปเลยเป็นพยานให้
อ่า
ก็เลยว่าเออมีอยู่จริงแล้วก็การฝึกคล้ายๆกัน
ว่าเมืองนี้มีอยู่จริง ครับ
กันแบบนี้
อ่า
อันนี้ก็มาฝึกแล้วก็เพ่งเทียนเพ่งเทียนแล้วก็ฝึกวิชาตัวเบา
อ่า
ก็เห็นเณร เณรในนั่งเหาะได้หมด
อ่า
เณรผ้านี่จะแต่ไม่ใช่ห่มผ้าแบบนี้ออกสีที่คล้ายๆคล้ำๆแบบนี้
ครับ
สีคล้ายๆในเมืองเขาแล้วก็บอกว่ายังมีโควต้าอยู่ห้าไต คือสายหลวงพ่อสายฝนมีอยู่เหลืออยู่ให้โควต้าอีกสามไตให้ไปเสี่ยงบารมีกันสามไต
ใครจะได้ไปเมืองบางบท
ใครจะไปใช่เมืองคนทัพคนทันนี่ไปฝึกวิชาในนั้น
อ่า อ่า
อีกสองไตนี่คือสายอื่นจะได้ไปได้โควต้าหลวงปู่ว่าเนี่ย
อ่า มีมีผ้าไตรวางอยู่ในนั้น
ห้าไตยังเหลืออยู่ใช่เข้าไปเขาจะเปลี่ยนผ้าให้เลย
ห้าไตร ครับผม
เขาฝึกเนี่ยนะออกมา
อ่า
แต่ว่าคือเข้าไปฝึกแล้วออกมาแล้วเขาเห็นหมดนะครูบาอาจารย์ที่แต่ไม่สามารถเอ่ยชื่อได้
ครับ
ที่ที่ละสังขารไปหลายองค์เนี่ยไปอยู่ในนั้น
ครับ
พอจะมีพระอรหันต์องค์หนุ่มๆลงมาไม่รู้นะหลวงพ่อจะเห็นว่าลงมาจากฟ้ามาเทศ แล้วก็จะนั่งฟังกันฟังฟังไปแล้วก็จะสลายไปทีละองค์ทีละองค์ไป
ครับ
เป็นธาตุอากาศไป
อ่า
เห็นเกจิดังๆครูบาอาจารย์ดังๆก็ไปอยู่ในนั้น
ครับ
พอฟังเทศพระรูปนี้ลงมาปุ๊บเห็นหน้าตาผ่องใสมาพอเทศปุ๊บก็จะสลายไป
ครับ
เป็นอากาศธาตุไปเลย
สามเณร
อืม
แรมโบ้เข้าไปอยู่กี่วัน
พรรษาหนึ่ง
สามเดือน
ออกพรรษาก็มาแล้วก็นัดนัดวันออกด้วยนัดวันออกว่าจะออกวันไหนให้คนมารับ
ครับ ตรงไหน
คือออกไปอุดรธานีเมืองหนองบัวลำพูนเขาจะไปหลอกเขาจะไปหลอกพระ
อ่า
แต่หลงเข้าไปในเมืองขอนแก่นอำเภอพลแต่ไปออกอยู่ที่หนองบัวลำพูนเนี่ย
อ่า อ่า
ออกทางโน้นมันไปได้ไง
เขาเข้าเขาหลงไปที่ขอนแก่น
ขอนแก่นจะไปออกที่อุดรที่หนองบัวลำพูน
อุดร อ่า
แล้วทางออกเขาบอกก็เลยถามว่าออกเขาพาไหมเขาพานำมันจะเป็นเส้นทางเล็กๆแต่ทางข้างนอกนี่มืดหมด
อ่า
จะเป็นแค่เส้นทางไปเราเดินตามแสงสว่างแต่เส้นทางพอไปถึงนี่ถึงชายป่าเขาจะชี้ว่าออกไปตรงนี้ออกถึงเส้นทางสว่างนี้ก็คือที่จุดหมายของท่านมาถึงแล้วเขาก็บอกเวลาด้วยเวลานั้นเวลานี้นะ
ครับ อ่า
บอกให้คนมารับท่านได้
อ่า
เดโมก็จะบอกโทรมาหาถ้าบอกวันนี้จะออกออกวันวันที่เท่านั้นเท่านี้เวลาเท่านี้จุดตรงนี้ก็เขามีโยมอีกคนหนึ่ง
อ่า
โยมโยมง้วน น้องน้องชายของโยมโยมเคียว
ครับ
โยมจำชื่อไม่ได้แล้วเขาอยู่ภาคบางเขนนี่คนนี้จะยังมีชีวิตอยู่
ครับ
คนที่ไปรับแลมโบ้นี่แล้วก็ได้ลูกแก้วเสด็จมาด้วย
อ่า
คนนี้ไปรับกับแฟนเขาได้ลูกแก้วเสด็จลูกแก้วที่หลวงปู่ละคังเอาให้มา
อ่า
ให้คนเรา
จากเมืองนู้น
เมื่อนู้น
อ่า
เขายังอยู่อยู่บางเขนอยู่นี่
อ่า
รังสิตอยู่ละบ้านเขาอยู่บางเขน
เขาเขาอาสาไปรับหรือเขา
ไปรับเขาไปรับให้เพราะว่าเขาอยู่เขาทำงานอยู่ที่
อุดร
เอ่อไม่ใช่อยู่ที่ขอนแก่นมัน
ครับ
เขาเป็นไอไอ ชนไอทำถนนเนี่ย
ครับ
ทำถนนอยู่ใกล้ๆคือใกล้ที่สุดแล้วไปรับมาให้
ครับ
แล้วก็เอามาที่สำนักนี่พระเนมก็จะนั่งรอเต็มต้อนรับแลมโบ้ตั้งธรรมาสน์ไว้ให้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ต้องรอนะรอนั่งรอนะ
ครับ
พอมาถึงปุ๊บนกนี่นกนี่ร้องกันหมดแล้วหมานี่หอนหมดนะก่อนจะมาถึงนี่ตรงที่เราเลี้ยวเรามานะ
ครับ เดี๋ยวก่อนวันที่เนนแลมโบ้
ก่อนจะเข้ามา วันที่จะมาน่ะ
มาเนี่ย
ใช่ตอนคืนตีสองประมาณตีสองตีสามต้องนั่งนั่งรอกันหลับก็มีใครหลับก็บ้างแต่พอมาถึงปุ๊บนี่ตื่นกันหมดนกนี่ร้องเต็มนกร้องหมด
อ่า เทศตรงเนี้ยนะ
ที่นั่นศาลานี่แหละหลังนี้แหละอ่าหลังนี้แหละในธรรมะกันอยู่นี่
ศาลาเนี้ยนะ โอ้นี่ ผมมาคุยกับ
นี่เรื่องจริง
พระโมคคัลลานะนะครับ
อ่า
ไม่พลาด ไม่พลาด
เออ แล้วก็แต่ก่อนออกมาเขาก็ทำได้หลายอย่างอยู่
อ่า
สามารถเพ่งกระดาษให้มันเกือบไหม้แล้วก็เชิญพระธาตุอะไรได้ หลายๆอย่างเลยที่ไม่อาจจะพูดได้ มันเชิญไปเอาทองคำทองคำไปเรียกเป็นเนเนาะไปได้เนาะเป็นพระพระก็ผิดพระวินัยอยู่แต่เขาเป็นเนเขาไปได้
อ่า อ่า
เรียกเอาทองคำแล้วต้องไปสัมภาษณ์กับเขาอีกทีหนึ่ง
อ่า ตอนนั้นมีคนทำคลิป
เออ มีอยู่ใน YouTube นะครับเข้าไปเข้าไปดูใน YouTube พิมพ์คำว่า สามเณรธุดงค์หลงเข้าไปเมืองบางบทลับแลนะครับสามเณรธุดงค์เขาหลงเข้าไปในเมืองบางบทลับแลหลายปีแล้วนะ
อ่า อัน อันนั้นเป็นสามเณรแลมโบ้
สามเณรแลมโบ้เดี๋ยวนี้เป็นพระอาจารย์บรรจง อาจระสัมปโน
บวชอยู่ที่สำนัก
อยู่ที่อำเภอตระการพืชผล อุปชาก็พระครูเกษมธรรมกร
แล้วแล้วแล้วความเขาเขาเล่าเรื่องนี้ได้อยู่ไหม
ก็เล่าได้สัมภาษณ์ได้ได้อยู่ นี่ก็
หูกลางเลยนะครับ
บวชเป็นพระสี่สี่พรรษาแล้วนะครับ
บวชเป็นพระสี่พรรษาแล้ว
ได้สี่สี่พรรษาห้าพรรษาแล้วนะอำเภอ
เป็นหลวงพี่แลมโบ้
ใช่อำเภอโพอาจารย์พระอาจารย์บรรจง
ครับ
อ่าแล้วนี้ก็อยู่อำเภอโขงเจียมนะครับ
ครับ
อ่าที่ประสงค์ อ่าอะไรจิตตภาวนานะอยู่ทางทางไปถ้ำมืดถ้ำปาฏิหาริย์นะครับ
ที่พระอาจารย์บอกว่าเก่งกว่าพระอาจารย์สายฝนบอกว่าเก่งกว่าเขาหลายเท่าจริงเหรอพันเท่า
พันเท่า หลวงพ่อท่านว่า
เออหลวงพ่อท่านว่า
ท่านท่านหลวงพ่อท่านถ่อมตัวแล้วมั้งหลวงพ่อ
ครับผม
หลวงพ่อถ่อมตัว
ครับ
อาจจะถ่อมตัว
นี่นะครับสามเณรแลมโบ้เคยไปเมืองบางบท
ใช่
แล้วก็ ตรงนี้ก็มีวันนั้นวันนั้นมีคนมาฟัง
เต็ม
เต็มเลย
มันมีพยานเต็มหนึ่ง
เออ
แล้วก็อัดคลิปวิดีโอแล้วก็มีเสียงคลิปเสียงที่สามเณรก็ยังอยู่อยู่แต่อยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่ที่อุบลไม่ได้เอามาด้วย
อ่ะ อ่ะ
ที่อัดไว้หมดตอนสามเณรที่เขาบรรยายตัวนั้นนะ
อ่ะ
แล้วก็มีใน YouTube อีกต่างหาก
อ่ะ
YouTube ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่แต่ตัวนั้นอยู่ที่อุบลนั้นละเอียดกว่า
ของพระอาจารย์ใช่ไหมครับ
ใช่อยู่ในนั้น
เดี๋ยวเราจะไป
เดี๋ยวค่อยค่อยไปทำเป็นภาพเอา
เดี๋ยวเราจะไปหาพระพรหมพระอินทร์และพระโมคคัลลานะที่ตะการพืชผล
อ่าตอนนั้น ใช่ได้เดี๋ยวพาไป แต่แต่พระอินทร์พระพรหมอยู่ตาลสุม อยู่อำเภอตาลสุมอยู่ใกล้กันพิบูลอำเภอพิบูลอำเภอตาลสุม
เดี๋ยวที่ไหนก็ต้องตามไปพระอาจารย์ครับ หลังจากอ่าหลวงพี่แลมโบ้ออกมาแล้วคนนับถือท่านเยอะขึ้นไหม้
โอ ไอเสาหลักเมืองที่นั่นน่ะ ก็ได้จากเขาถวายหลวงพ่อสายฝนแล้วก็เอาทุนจากนั้นถวายหลายล้านน่ะ
อ่า
ก็มาทำเป็นพระองค์องค์ครูในนั้นน่ะครูนั้นจะเขาจะมีชื่อครูอย่างครูสอนตาทิพย์ก็ชื่อครูนั้นคนนี้ก็จะทำเป็นเป็นองค์พระเป็นคน
ครับ
รอเป็นพระเป็นองค์นี่นะ
อ่า
แต่แต่องค์จะ ตรงบ่อจระเข้ได้เห็นไหมแต่ละองค์จะลงชื่อพ่อพ่อกล้วยพ่อกล้วยพ่ออะไรนะ
ครับผม อ่า
นั่นแหละคืออาจารย์ในเมืองคนทัพคนทันแต่ละชื่อเลย นี่หลวงพ่อจำหลวงพ่อสายบุญท่านจำลองเมืองนี้คืออนาคต ครูบาอาจารย์ที่สอนแต่ละสำนักนี่อนาคตก็จะโดนหล่อเป็นพระ
อ่า
เป็นพระเหมือนในเมืองคนทัพคนทัน
ครับ
อย่างที่บุรพาธรรมยังอาจจะเป็นอาจารย์ก๊อฟ
อ่า
<laughs> สอนม้างกายพระม้างกายสอนกสิณ
ครับ
สอนตาทิพย์สอน ภาวนาจิตพระอภิญญาก็จะหล่อเป็นพระออกมา
พระอาจารย์ครับมี
ให้
มีพระพยายามเสี่ยงทายที่จะไปเมืองนี้
มีแต่ไม่ได้
ยังยังไงครับ
คือเขาไปปักกฎตรงนั้นแหละ ตรงที่แลมโบ้หลงแล้วไปก็ไม่ได้
ไม่ได้บุญไม่ถึง
คือไปไปปักปดตรงตรงโพเลยต้นต้นต้น
ก็ไม่ได้ ตรงนั้นแหละใช่ให้แลมโบ้พาไปก็มาไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ มันแล้วแต่บุญเรามีใครแล้วแต่เขาจะเปิดให้ดังนั้นว่าถึงตามหาไอ้ดวงคุณธรรมตัวนี้มา
ไอ้ดวงไฟใหญ่ๆเนี่ย
เขาเรียกคล้ายๆเป็นเป็นเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยม
ครับ
สามเหลี่ยมไอ้บูมิดา
อ่า
ประตูมิติอย่างคล้ายๆแบบนั้นนะ
อ่า
แล้วก็ไอ้ดวงคุณธรรมแต่ละอย่างเนี่ยเขาหลวงพ่อเรียกสำนักว่าดวงคุณธรรม
ครับ
คือดวงไฟนี่แหละก็เอามาใช้งานคือการทำยังไงยังไงที่เราได้ฟังให้ไหมหลวงพ่ออธิบายให้ฟังต้องไปฟังอีกทีหนึ่งตัวนั้นนะ
ครับ ครับ
เพราะนั้นเราตามถึงสำนักนี้ถึงหาดวงคุณธรรมตรงนี้
ใคร ใคร ใครเจอดวงไฟที่เป็นเป็นเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ
นี่ต้องมีวิธี ไม่ไม่เป็นวงกลมก็มี
เป็นวงกลมก็มี
วงกลมแล้วแต่
เป็นแสงก็มีแล้วแต่จะเจอ ทีนี้คุณคุณสามารถรับได้ทำได้ตัวนั้นคือต้องมาฝึกขั้นตอนในการฝึกกรรมฐานเบื้องต้นก่อน
อ๋อต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะไปเมืองนั้น
แน่ใช่ใช่ต้องเตรียมตัวไม่ใช่ไปเจอแล้วไปรับไม่ได้ต้องมีการฝึกขั้นตอนซะก่อน
เพื่อที่จะไปใช้ชีวิตในเมืองนั้น
คือจาก ใช่ต้องต้องมีวิธีก่อนฝึกฝึกถึงจะเข้าไปได้
อ่า
ก็ฝึกกรรมฐานเบื้องนี้อาจจะสายอื่นครูบาอาจารย์สายอื่นอาจจะเข้าไปได้หรือญาติโยมอาจจะเข้าคือบุญสัมพันธ์ตัวนั้นของเขา
อ่า
อาจเข้าไปได้ไม่ต้องฝึกก็ได้
ครับ
เพราะนั้นบุญสัมพันธ์เคยทำบุญกรรมกันไว้ก่อนก็เข้าไปได้แต่ว่าเขาจะฝึกแบบนี้ก็ต้องมาฝึก
ครับ
ขั้นตอนแบบนี้ถึงจะไปได้
การเตรียมตัวเพื่อจะไปเมืองบางบท
ใช่
คนทัน
คนทำคนทับคนทัน
ครับ
ต้องมาเตรียมเริ่มต้นคือวัดป่าชีวิไลหรือสาขาที่ภาคใต้ก็มีแต่ละสาขาที่สงขลา
ครับ
วัดป่ารัตภูมิที่สระบุรี ที่พระสงฆ์ป่าณลือชาในอำเภอแก่งคอนมีนะครับ
พระอาจารย์ครับ ไม่มีคนสงสัยมาว่าสามเณรเลมโบ้โม
ก็นี้ต้องไปพิสูจน์เอา ก็เขามีหลักฐานออกมา
อ่าเขาเขา
หลักฐานที่นำมาทำมาเป็นรูปมาทำให้เห็น
เขาเก็บเขาหยิบอะไรคัมภีร์มา
ก็มีคัมภีร์เขาเขียนไว้อยู่
อ่า
หลวงพ่อก็ออกมาไว้แล้วก็แปลออกมาแล้ว
อ่า
ตอนนั้นต้องถามหลวงพ่อกับ เลมโบอาจารย์เลมโบนะครับ
หลวงพ่อสายฝน
อาจารย์รู้คร่าวๆแค่นี้แค่นี้เอง
อ่า หลวงพ่อสายฝนก็คัดคัมภีร์จากเมืองบางบทมาใช้
อืมเอามาลองทายอยู่
มามาลองปฏิบัติใช้อยู่
ใช่
ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาสายนี้เขาเขาเชื่อกัน
ก็ หลวงปู่หลวงปู่นั้นชื่อว่าหลวงปู่ละคัง
อ่า
หลวงปู่ละคังนะครับ
อ่า
อาจารย์ก็ยังได้ลูกแก้วเสด็จมาอยู่เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่บ้านอำเภอชะนิขอไว้ขอไว้ที่นั่น
อ่า ขอไว้
ที่บุรีรัมย์
ครับ
คือหลวงปู่ฝากมาให้
อ่า
คือให้ให้เป็นรางวัลที่เราช่วยเหลือในการสื่อสารระหว่างเมืองคนทับกันกับโลกมนุษย์ในการยังมีความจริงหลวงปู่ก็เลยฝากมาให้เป็นลูกแก้วเสด็จ
พระอาจารย์เนี่ยโทรศัพท์ไปเบอร์เนี้ยนะ
เขาโทรออกมาหาอาจารย์อาจารย์โทรไปไม่ได้เขาต้องโทรมาเขาโทรเขาไปเขาปิด นอกจากเขาโทรมาเองถึงจะได้
อ๋อ
เราโทรเข้าไปไม่ได้
เรื่องนี้รอการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ไม่ได้เขาโทรมา อ่าตัวนี้
ตอนนั้น ตอนนั้นก็ต้องจับคลื่น จี พี เอส ว่า
อยู่ตรงไหน
สามเณรแลมโบ้อยู่ตรงไหน
ใช่
ถ้าใครหลงไปนะครับก็ต้องรีบไปประสานกับกอง ไอกองทัพนี่มันก็บอกว่าเราเพี้ยนไปแล้ว
เขาจะให้เขาเขาจะให้เราไปรับยาอยู่ช่องเก้า
<laughs> เนี่ยเออ
ศรีธัญญาที่ธัญญาไม่ใช่ว่า
เออ ถ้าเราบอกว่าไอ้นี่ช่วย
หรือก็ไม่ก็สีมาเพื่อเลย
ช่วยบอกหน่อยนะครับ คนเนี้ยมันบอกว่ามันอยู่เมืองบางบท
เออ
ช่วยจับ จี พี เอส ให้หน่อย
เออเจอเลย
ไปรับยาช่องเก้า
อย่างนั้นนะครับสาธุเนาะ
เออ
เออเนาะ
แต่มีคนเคยไปจริง
จริงแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่คนเดียวนะครับฟังใน YouTube ก็มีคนที่ไปก็ยังมีอยู่
อ่า
ยังมีชีวิตอยู่ดินนี้
แถวแถวบ้านกกอกที่นั่นนะมีตรงนั้นเป็นดินแดนที่คนหลงไปในเมืองบางบทเหมือนกันนะครับ
มี คำชะโนดก็มีคำชะโนดคือของพญานาคปู่ศรีสุโธธนาก็มี
อ่า ครับ
ก็มีการเล่ามาเยอะแต่การการพิสูจน์ที่จะหาวิธีหลักการเข้าไปเนี่ยจะเข้าไปยังไง
อ่า
มันไม่มีใครสอนแต่ที่พิจิตรหลวงพ่อใช้ผลท่านมีวิธีหลักการให้เตรียมตัวก่อนจะเข้าเมืองเขา
อ่า
ถ้าไปเจอไอ้ตัวมิติแบบนี้เราจะเข้าไปได้
อ่า
เราเจอปุ๊บเราเข้า มีวิธีการเข้าไป
แล้วก็หาทางออกให้ได้ด้วยนะครับ
นั่นแหละกลัวสำคัญเขาก็มาอยู่มันนิมนต์อยู่แต่ไม่ยังยอมไม่ยังไม่เข้าไปกลัวไม่ได้ออกมา กลัวได้เข้าไปเลย
ครับผม
ที่ว่าคำทำนายที่บอกว่า หาศพไม่เจอเลยล่ะอาจารย์ก็เลยไม่ยอมรับไม่ขอ
พระอาจารย์ถ้าถ้าถ้าหลงไปนี่โทรหาผมด้วยนะ
ยังไม่รู้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้กี่ให้
ยังไม่รู้ว่าจะมี
เดี๋ยวจะพระอาจารย์มีเบอร์ผมนะพระอาจารย์ เอ้ยไตรเทพเดี๋ยวเราจะโทรไปหาท่านนะเดี๋ยวผมจะไปที่กสทชเลยช่วยหาหน่อยว่าพระลูกนี้เขาบอกว่าไปรับยาช่องสาม
ยังยังไม่กล้าเลย ไปด้วยกันเลย
เออไปด้วยกันเลย
เนาะ เราจะเริ่มพรเอาขอบคุณมากนะ
ครับ นี่นะครับเป็นเรื่องเล่าของสามเณรแลมโบ้ที่เคยหลงไปเข้าในเมืองคนทับคน
คนทับคนทำหรือบางบทลับแลเลยบางบทลับแลนะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับ
อ่า
แต่เขาเรียกเรียก
เพชรบุรีก็มีนะ
สายสายนี้สายนี้เชื่อกันสนิทใจ
เชื่อสนิทแล้วก็ คนยังไงเขาจะรอยอมคนที่มีตังค์เนี่ย ไม่ใช่คนธรรมดาด้วยเป็นหม่อมด้วยยอมเอาเงินมาสร้างเมืองนี้เมืองนครชัยบวรขึ้นมา
อ่า ตรงไหน
ที่เราไปหาหลวงพ่อชัยพล
อ๋อ
งบประมาณแปดสิบล้านใครเขาเอาเงินแปดสิบล้านมาให้เล่นๆ
ให้หลวงพ่อ
ให้หลวงพ่อสร้างเลย
อ๋อวัดป่าชัยบตรงนั้นนะครับ
นี่ ใช่ที่เราไปแล้วนะ
คนมีตังมาทำให้หลวงพ่อ
เขาเขาทุ่มให้เขาช่วยลูกศิษย์ลูกหาได้เพราะเขาความเชื่อความศรัทธาเขาและเขาปฏิบัติแล้วเขาได้ผลจริงๆนี่ไม่ใช่การ
อ่า ไอ้พี่ลำไยเดี๋ยวเราจะ ไอ้ ถ้าคนเมืองบางบทดูอยู่นะครับผมขอไปถ่ายทำ YouTube หน่อยนะ
ใช่ไปสองคนนะ แต่คนเดียวไม่หนัก
เออเดี๋ยวเราขับไม่แท็กซี่หลงมิติเขาเข้าไปเลยแล้ว
เข้าไปได้เลยเข้าไปเลย
เออ
ถ่ายทำ YouTube ของเนี่ย
แล้วมาหา
เมืองบางบทมีอยู่จริง
หา หาวิธีออกมาแล้วกัน เดี๋ยวโทรหาอาจารย์เลยนะ
<laughs> พระอาจารย์ พระอาจารย์ถ้าหลงไปนึกพระอาจารย์ส่งเมสส่งส่งคลิปมาสั้นๆด้วยนะเพราะว่าพระอาจารย์เคยคุย เอ้ยตอนนั้นตอนนั้นโทรศัพท์ยังถ่ายรูปได้ยัง
ช่วงนั้นมันมันถ่ายได้ละถ่ายได้ละ ถ่ายแบบเป็นปุ่มกดยังเป็นปุ่มกดอยู่ แต่เป็นภาพเล็กๆภาพเล็กๆแบบนี้จอเล็กๆอยู่นะ รุ่นเลื่อนคือ
พลาดนะ
ได้
เนี่ยเนี่ยรุ่นเลื่อน
อ่า
ซีเมนต์แบบซีเมนต์ไม่มีหัวเลย
ตอนนั้นโทรศัพท์มันเป็นรุ่นนั้น
รุ่นกดรุ่นกด
ครับ
ตอนนี้ถ้าถ้าหลวงพี่สามเณรแลมโบ้ไม่ได้ไม่ได้เข้าครั้งที่สองแล้ว
ไม่มีไม่มีเฟซบุ๊ก ไม่มีเฟซบุ๊กตอนนั้นยังไม่มีเฟซบุ๊ก
เข้าไม่ได้แล้ว
เข้าไม่ได้แล้วขอให้เข้าได้ครั้งเดียว
เขาได้ครั้งเดียวนอกจากอีกนู่นอายุสี่สิบปีเดี๋ยวนี้อายุยี่สิบกว่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อ่า
อีกยี่สิบกว่าปีดูละมั่งหลวงปู่บอกว่านั่นแหละเพิ่งได้เข้าไป
อ่า
ยังไม่อีกอีก
ต้องบำเพ็ญบารมีก่อน
มาเพลงก่อน
ไม่ใช่เดี๋ยวเราไปตีซีกับหลวงพี่แลมโบ้ไว้ก่อนแต่บอกว่าพกโทรศัพท์ไปหน่อยแล้วก็ส่ง
ครับ
ภาพจากเมืองบางบท
ยังไม่รู้ว่ามันหนักส่งได้หรือเปล่าหรือว่าตอนเขาเข้าไปหรือจะอาจจะเป็นยังไงนะนะ
อ่า
อันนี้เรารู้ได้ว่าเหลือพระไตรอยู่ห้าไตรนะครับของสายหลวงพ่อไสพลมีอยู่สามไตรโควต้าให้และอีกสายอื่นอีกสองไตร ท่านได้ฝึกวิธีการให้ให้ในการ
อ้าวแล้ว
ความรู้พิเศษเซนพิเซนพิเศษที่การรับโดย
เข้าไปเพื่อเอาความรู้กลับมา
ความรู้กลับมาและให้เป็นหลักฐานว่าในเมืองนั้นมีจริง เราออกมาได้เข้ามาได้หรือไม่ไม่อยากออกก็แล้วแต่อยากอยู่ยาวๆไปก็ไม่เป็นไร อายุยืนหลวงปู่ละครั้งสามร้อยปีแล้วอายุเขา
อ่า ครับ
แล้วก็มีอาจารย์อีกคนหนึ่งพระอีกองค์หนึ่งที่ลงมาน่ะอายุเป็นพันๆปีแล้วใช่ไหม
อ่า
เขาเขาเล่านะอาจารย์มันก็ไม่ก็ฟังฟังเขามานี่เขาลูกเล่าออกมานี่เป็นไปได้ว่าเขาคือใครเขาก็คืออาจารย์แรมโบ้
อ่า
คนนั้นเขาเล่าออกมา
ครับผม
เนี่ยฮะแล้วค่อยไปคุยกันอีกทีหนึ่ง อ่าถ้าจะไปสัมภาษณ์ท่านนะ
พระพระอาจารย์พระอาจารย์แรมโบ้กิจนิมนต์เยอะไหม
ไม่เขาก็อยู่คนเดียวอยู่กับพี่ชายเขาพี่ชายเขาบวช
อ่า
อยู่ที่ที่ดินของเขาอยู่อำเภอโขงเจียมทางไป
ใช้ชีวิตปกติไม่ไม่ใช่เป็นผู้วิเศษอะไร
ไม่ก็อยู่ธรรมดา ทำงานทำอะไรก็มีกิจนิมนต์บางทีก็ไม่มีก็ไปตามสาขาเหมือนกันแหละเยี่ยมลูกศิษย์ลูกหาตามสาขาครูบาอาจารย์ตามสาขามีงานก็มานี่ว่าวันไหว้ครูว่าจะมาอยู่วันที่สิบหกเมษายนไม่รู้จะมาไหมแต่ว่าว่าจะมานะสิบหกเมษายนนะ
อ่า อ่า หน้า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 
ถ้าถ้าน่าจะน่าจะมาอยู่มาทำหน่อยใช่วันที่สิบห้าเมษายนสิบหกสิบหกคนเยอะลูกศิษย์ลูกหามาเยอะ
เราได้ไหมเราเราไม่ต้อง
ต้องไปถึงอุบล
ไม่ต้องไปถึงอุบลแต่ถ้าไปอุบลเราเจอพระอินทร์กับพระ
เออ
พระอินทร์พรหมมีสอง
พรหมอีก
อัน
องค์
แต่
นั้นเป็นเป็นหลวงปู่หลวงตาเทพธรรมดา ไม่ใช่ครูพิเศษ ไอ้หลวงปู่หลวงตาธรรมดา
มานี่เราเจอพระโมคคัลลานะ
ครับ
แล้วไปไปเชียงเชียงมาเชียงใหม่เชียงราย
เจริญพร
นี่แหละ
เราเจอพระอานนท์
พระนนท์คุยเก่ง
อานนท์
ฮะ
ไปคุยเก่งคุยเก่งอัธยาศัยดีเขารู้จักกับ ไอ้เขาเขาก็เคยไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาครูบาบุญชุ่มเหมือนกัน
อ่า
หลวงปู่อาจารย์อะไรอริยชาตินี่เขาเคยมา
ครูบาอ่า
เขาก็เคยเข้าไปหากันบ้านเขาอยู่ใกล้บ้านเขาอยู่แถววัดล่องคุณ
ร้านร้องขุน
วัดร่องขุน
วัดล่องคุณแท้แท้เขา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 อัธยาศัยดีเขารู้จักเยอะ เขาแต่ก่อนก็เป็นอดีตอดีตนายตำรวจสัญญาบัตรนะร้อยตำรวจโทเนี่ย
นี่ นี่นะครับเรื่องเล่าจาก
อ่า อืม
สามเณรแลมโบ้เคยไปเมืองบางบทตอนนี้สามเณรแลมโบ้ยี่สิบกว่า
ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
โอ้ย ท่านได้ฟังเรื่องนี้จากทางช่องแน่นอน
สี่สี่พรรษาแล้วนะ อ่า
กราบเนาะ
ได้ตามอีกนี่ไม่ได้ติดตามกันอีกเยอะ
ได้ติดตามกันอีกนะครับขอบพระคุณมากครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์
อ่าเจริญพรสาธุมีความสุขความเจริญทุกท่านเด้อสาธุสาธุ
นี่ ครับ ก็แค่นี้นะครับ เป็นความเชื่อที่หลายคนเชื่อว่าเมืองบางบทมีอยู่จริงนะครับ
อืม
ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ
อ่า
อยู่ที่เพชรบุรีก็อยู่ถ้ำนางนอนก็เมืองบางบทในนั้นก็มีครับ
ไปดิ อืม
อยู่เพชรบุรี
เดี๋ยวเราต้องฝึกฝึกอันนี้ให้ได้